สวัสดีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกับช่องเทพ ไม้ด่าง Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแยกน้องแสงจันทรานะครับ ที่เราได้ตัดข้อเนาะแล้วเราชำน้องเขาไว้จนน้องเขางอกขึ้นมาแล้ว แบบนี้นะครับ ซึ่งน้องก็เริ่มมีขนาดที่มันโตขึ้นเนาะ เราก็เลยจะวันนี้เราจะมาแยกน้องนะครับ ใส่กระถางนะครับ เพื่อให้น้องออกมาเจริญเติบโต ในกระถางใครกระถางมันนะครับ แล้วก็น้องก็จะได้โตไวขึ้นเนาะไม่ต้องมาใช้สารอาหาร ร่วมกันอีกแล้วนะครับยังไงวันนี้ทำยังไงนะครับ เราจะใช้วิธีการ แยกยังไงนะครับ วัสดุปลูกเราจะใช้แบบไหนนะครับยังไงมาติดตามชมกันนะครับ แล้วนี่นะครับคือแสงต้นแสงจันทรานะครับ ที่เราจะมาแยกใส่กระถางกันในวันนี้นะครับยังไงนะครับ ก็มาติดตามชมกันนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการเนาะหรือว่าขั้นตอนการใช้วัสดุปลูกกันยังไงนะครับ มาติดตามชมกันด้วยนะครับเพื่อนผู้ชมที่น่ารักของเทพไม้ด่างสำหรับนะครับ วัสดุปลูกเนาะที่วันนี้เราจะใช้นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นขุยมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้คือวัสดุปลูกนะครับ ที่เหลือจากตอนที่เราเพาะเมล็ดบอนนาไทยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ คือใบก้ามปูนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นสารอาหารให้กับน้องเนาะเอาไปไว้ใช้นะครับในการเจริญเติบโตของน้องนั่นเองนะครับโดยอัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะนี่นะวัสดุปลูกของเราก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะโอ้ว้าวเยี่ยมมากพรีเมียมมากนะครับ บอกเลยใบก้ามปูเราใบก้ามปูหมักเรานะครับ มีจำหน่ายนะครับ เป็นตัวที่ร่อนละเอียดกว่านี้นะครับใครสนใจสามารถทักมาได้นะครับถุงละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะ แล้วก็นี่นะครับเราจะมาเอาน้องออกจากตัวเพาะนะเราพยายามงัดนะครับ ให้ห่างๆต้นน้องเขานิดนึงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเผื่อจะไปโดนรากโดนอะไรเขาเนาะนี่นะเราก็จะได้น้องออกมาแบบนี้ เห็นไหมโหรากแบบรากดีมากนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอาอีกสามต้นที่เหลือออกมานี่ ผมว่ามันนี่นะครับก็ลักษณะข้อนะที่ผมหั่นไว้นะเขาก็จะแตกที่ตาตรงนี้เลยระหว่างรอยข้อต่อเขาเลยนะครับนะนี่นะรากก็ดีนะตัวนี้รากน้อยกว่าเขาหน่อยหนึ่งกับเจ้าต้นนี้อุ๊บ นี่นี่นะครับ โอ้ไม่ค่อยมีรากเลย แต่ไม่เป็นไรน้องโตละน้องเกิดละไม่ยากแล้วครับ เดี๋ยวผมคลำหาก่อนแป๊บนึงนี่นี่นี่โหนี่ก็กำลังจะงอกนะนี่นะครับเห็นไหมกำลังจะงอกนะกำลังจะงอกนะเดี๋ยวเราคุยดูเลยดีกว่าว่ามันมีนี่นี่ชิ้นนี้โอ้ชิ้นนี้ยังไม่งอกนะแต่ก็ยังไม่เน่านะครับ อย่างนี้เรายังชำต่อเนาะเดี๋ยวเราจะชำต่อไปเลยแต่ขอคุยตรวจดูหน่อยว่ามันเหลือกี่ข้อนะ อืมก็หมดละหมดละน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับหกข้อนะครับ ก็คือกำลังจะงอกนะครับหนึ่งเนาะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเอาอย่างนั้นนี่เอาไอ้นี่ดีกว่า เอาไว้ก่อน เนาะเอาเขาไว้ก่อน ให้เขางอกดีๆแล้วเราจะค่อยมาแยกกันรอบหน้าดีกว่าครับจะได้ชำตัวนี้จะได้มีเพื่อนเนาะนี่เดี๋ยวเราลองชำดูนะครับนะชำต่อไปแล้วกันสองก้อนนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะสี่ต้นนะครับตามที่เรา เห็นนะครับว่ามันงอกไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะชำกันยังไงต่อไปนี่นะครับสำหรับ
นะ
เราก็จะชำน้องใส่กระถางนี้นะครับประมาณสามนิ้วเนาะ นี่นะจะเราจะใช้กระถางเก่าก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไงก็มันเป็นแค่สำหรับอนุบาลนะครับยังไม่ใช่เป็นกระถางในไซส์ที่เราจะทำเพื่อออกขายเราก็เลยจะต้องไม่ไม่ต้องไปเน้นนะครับว่าสวยงามนะครับนี่นะครับแล้วก็เอากาบมะพร้าวสับเล็กนะครับลองที่ก้นกระถางนะทำไมถึงต้องลองนะครับทำไมถึงใช้เอ่อมะพร้าวสับเล็กลอง ก็คือเหตุผลนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งเลย ก็คือป้องกันพวกวัสดุปลูกนะครับซึ่งมันมีความร่วนเนาะความเล็กนะร่วงลงไปนะครับร่วงร่วง ลงไปข้างล่างเนาะร่วงออกมาจากกระถางจากข้างข้างล่างนะนี่นะครับก็จะลองประมาณนี้ไปนิดนึงแล้วเราจะใส่วัสดุปลูกของเรานะครับนิดนึงเนาะนิดนึงนิดนึงนี่นะนิดนึงแบบนี้นะนิดนึงแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาท่อนน้อง วางลงตรงนี้วางลงเลยแล้วเราก็ใส่วัสดุเติมวัสดุปลูกลงไป พยายามนะครับจัดเรียงรากน้องเนาะให้ให้มันเข้ารูปเข้าทรงจากแบบของเดิมเขาเนาะเพราะว่าจะได้ป้องกันไม่ให้ รากเขาเสียหายมากเนาะแล้วก็โปะเข้าไปเลยนะครับโปะเข้าไปเลยโปะเข้าไปเลยแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เลยสไตล์แบบ เทพไม้ด่างเลยแล้วเราก็กดขอบก่อนเนาะเรากดขอบกดขอบกดขอบนะครับให้มันแน่นเนาะเพื่อที่ ต้นน้องจะได้แบบไม่ไม่เอียงไม่เซนะนี่นะแล้วเราก็เติมวัสดุปลูกเข้าไปนะครับข้างๆเนาะคราวนี้หลังจากนี้นะครับเราก็จะกดเบาๆแล้วกดที่โคนต้นน้องแต่กดเบาๆนะครับต้องเน้นย้ำนะว่ากดเบาๆนะนี่นะแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนี่นะเราก็ได้แล้วนะครับหนึ่งกระถางเนาะเรามาต่อกันเลยกับกระถางที่สองเราก็จะใช้นี่นะครับมะพร้าวนะครับคือข้อดีของมะพร้าวเนี่ยครับคือนอกจากเขากันไอ้วัสดุปลูกเราร่วงลงไปได้แล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาจะช่วยเรื่องของความชื้นนะบริเวณก้นกระถางนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะเก็บความชื้นได้ดีมากนะครับกับมะพร้าวสับเนี่ยเนาะนี่นะวางลงไปเลยนะครับง่ายๆพยายามนะให้รากน้องเสียหายน้อยที่สุดนะครับในการที่เราแยกชำน้องนะเพราะน้องยังเล็กหนึ่งคือน้องยังเล็กนะแล้วก็อะไรนะก็คือ ถ้ารากเขาเสียหายเยอะเขาก็จะชะงักหรืออาจจะแบบ ตายไปเลยเนาะอาจจะตายไปเลยนะเราก็ต้องระวังเขานิดนึงเหมือนเหมือนเด็กอะครับเหมือนเราเหมือนเราเลี้ยงเด็กอะถ้าเราไปรุนแรงกับเด็กเนาะเด็กมันก็จะมีอาการไม่ดีเนาะแต่ถ้าเราค่อยๆนะครับนุ่มนวลเลี้ยงเขาแบบนุ่มนวลแบบนี้ก็เสร็จเลยนี่คือกระถางที่สองนะ เรามาต่อกันนะครับกระถางที่สามนะครับใส่วัสนี้มะพร้าวสับลงไป แล้วก็เอาวัสดุปลูกโรยพื้นลงไปนะครับ นี่นะประมาณนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่นะประมาณสักขนาดนี้ครับสักขนาดนี้แล้วเราก็เอาท่อนน้องลองวางลงไปพอดีมากเลย กะได้เป๊ะจริงๆนะ นี่แล้วเราก็ใส่ลงไปนะครับ วัสดุปลูกง่ายๆแบบนี้เลยนี่นะ วัสดุปลูกนะครับ ก็ให้เน้นนะครับ ให้เน้นถึงความร่วนเนาะ ความร่วนความซุยความโป่งเนาะเพราะว่าพืชจริงๆอ่ะเขาจะชอบ อะไรที่มันโปร่งๆอยู่แล้วเพราะว่ามันจะทำให้แบบความชื้นเขาแบบพอดีเวลาที่เรารดน้ำเนาะ พอมันไหลผ่านคือน้ำสามารถไหลผ่านวัสดุปลูกนะครับแล้วก็ลากเข้าไปนะแล้วก็ไหลออกก้นกระถางได้เลยคือจะดีมากเพราะว่ามันจะทำให้น้ำไม่ขังอยู่ในวัสดุปลูกมากนะครับการเลือกใช้ก็นะครับเน้นเลยนะครับเน้นย้ำนะพืชกับทุกชนิดแหละจริงๆอ่ะ คือเน้นให้มันโปร่งเนาะเน้นให้มันโปร่งไว้ต้นนี้กำลังจะแทงหลอดใหม่ละอาจจะชะงักช่วงนี้ นี่นะครับเป็นเรื่องนึงเลยนะ ที่อยากจะบอกไว้เนาะว่าสมมุติถ้าเราจะจะทำการขยายพันธุ์นะครับ เน้นย้ำเลยนะว่าให้ดูเขาก่อนนะครับถ้าเขามีหลอดอย่างเงี้ย ผมก็ลืมสังเกตนี่นะครับถ้าเขามีหลอดอย่างเงี้ยควรจะปล่อยให้ใบเขากลางให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำการแยกหรือขยายพันธุ์หรือว่าทำจำนวนนะ เพราะว่าเวลาเราทำอย่างเงี้ยบางทีคือหลอดเนี้ยเขาอาจจะชะงักเลย นึกออกไหมครับคือจะชะงักเลยนะแล้วก็ ก็จะกลายเป็นใบเสียไปเลยแล้วก็ต้องมารอให้หลอดใหม่เขาแทงขึ้นมาใหม่นะอันนี้อันนี้อันนี้คือความพลาดจริงๆที่ผมไม่ได้สังเกตเขาเห็นหลอดตัวไม่เห็นหลอดเขาต้นนี้นะครับ เป็นยังไงนะเป็นยังไงกันบ้างครับง่ายๆกันเลยนะง่ายๆกันแบบนี้เลยนะ นะครับสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับวิธีการชำเนาะ แต่ส่วนวิธีการที่เราหั่นข้อขยายพันธุ์เขาอะ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสถ้าผมมีพืชในตระกูลที่เป็นต้นลำต้นเป็นป้องเป็นข้อแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการหั่นขยายให้ดูแล้วกันนะครับที่ในโอกาสหน้าเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมเนาะหรือมือใหม่นะครับที่กำลัง จะหัดเพาะขยายต้นไม้นะครับ ทำไปเถอะครับต้นไม้อะ เนี่ย ต้นเล็กๆแบบนี้วันหนึ่งนะครับเขาก็ จะโตใหญ่ขึ้นเขาก็มีราคาหลักร้อยห้าสิบสองร้อยถามว่าถ้าเราขายได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่เรามีจำนวนประมาณสี่สิบห้าสิบต้นมันก็เป็นเงินพันเหมือนกันนะครับเป็นรายได้รายได้ทางหนึ่งนะ ซึ่งผมมองว่าบอกเลยว่า ดีกว่าที่เราเอาเงินฝากธนาคารนะครับเพราะว่า ปีหนึ่งอ่ะสมมุติถ้าเรามีเงินสามร้อยเราไปฝากธนาคารนะแล้วเรา ได้ดอกเท่าไหร่ กับเนี่ยถ้าเราไปซื้อต้นที่มันสามารถขยายพันธุ์ได้นะในราคาสามร้อยบาทเหมือนกันแบบใหญ่ๆหน่อยเนาะใหญ่ๆเลยสามร้อยบาทแล้วก็มาหั่นข้อทำจำนวนพวกนี้ปีหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้เงินกลับมาเป็นในหลักพันเชียวนะครับบอกเลยนะครับว่านี่คือธนาคารในดินนั่นเองนะครับยังไงนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะดีมีประโยชน์นะครับและคงจะถูกใจเนาะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ